จัด tier list สำหรับ Ranger ธาตุมืดทั้งหมดของตัวเกมต้นปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีครับ มาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ ซึ่งก่อนจะรับชมคลิปกันครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรา ร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูก ราคาดี คุ้มค่า ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนั่นเองนะ ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ก็ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์เพจ Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผม หรือใครสะดวกทางไลน์ก็มีรับบริการเช่นเดียวกันผมสามารถ add กันมาได้ตามนี้เลย หรือใครอยากเติมเกมอื่นๆก็มีรับบริการเช่นเดียวกันครับ สามารถสอบถามต่างๆนานากันได้เลยนั่นเองนะครับผม เช่นเกม Black Clover M หรือ Roblox ก็ตามแต่นั่นเองนะครับ ถัดมาผมสำหรับ Moon Jelly ครับ Ranger ตัวนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่า skill ลำนำของมันก็เหมือนกับตัวบินอย่างเมอรี่คริสต์มาสบินเนาะ skill ลำนำเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเวลาลำนำเนี่ยมันได้ทีละหนึ่งตัวนั่นเอง แต่ยังดีครับที่มันมี stun ออกมาด้วยเองแต่ว่าจากใจเลยมี stun มาก็ถือว่าเป็นการชดเชยที่ตัวมันเนี่ยลำนำได้ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นเองนะครับแต่หากจะเอามาใช้เพื่อ stun อย่างเดียวก็แปลกๆไม่ไปใช้โคนี่สล็อตหรือว่าเจม่วงจะดีกว่าหรือเปล่านะครับผมใช้แล้ว Ranger ตัวนี้ถ้าเอามาใช้เพื่อลำนำก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าได้ทีละหนึ่งตัวจะเอามาใช้เพื่อ stun ก็ไปหาตัว stun ที่ stun นานกว่านี้และเป็นทาง stun โดยเฉพาะจะดีกว่าหรือเปล่านั่นเองนะครับแถมตัวมันเนี่ยตอนแรกๆออกมาก็ค่อนข้างที่จะบางมากแต่ปัจจุบันนี้ก็ปรับความถึกให้มันดีมากขึ้นพอที่จะยืนได้มากขึ้นแต่ยังไงก็ตามแต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ยืนนานอะไรมากมายนักโดนทีเดียวก็มีสิทธิ์บินได้เหมือนกันนั่นเองผมขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาในการโดนถ้ามันมี buff ก่อนเลือดจากทีมช่วยมันอาจจะโดนรับ damage ได้สักหนึ่งทีแล้วก็ตายไปบางทีก็โดนเปรี้ยงเดียวตายเลยก็มีเหมือนกันแถม skill buff ก็ไม่มีอะไรมากมายด้วยแต่ที่ดีครับมันมีความสามารถพีชีพเองซึ่งสามารถลากศัตรูตายไปด้วยหนึ่งตัวเมื่อเราตายนั่นเองแต่ว่าปัจจุบันพีชีพปกติถือว่าติดไม่ได้ดีมากมายนักพีชีพสองจะติดได้ดีมากกว่านั่นเองและแถมครับ combo ความสามารถก็ยังโอเครับได้ใช้งานได้ดีมากๆแต่ตัวมันพอตายง่ายเนี่ยเนี่ย combo มันก็เลยอาจจะไม่ได้ช่วยได้ดีมากมายนักสักเท่าไหร่แถมแร่ก็เยอะอีกด้วยนะครับผมก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ยดูครึ่งกลางๆไม่ค่อยเก่งไปที่ทางใดสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมูเยรี่ครับผมผมคงยกยอดอยู่ใน tier Ranger ระดับ A ก็พอแล้วนั่นเองนะครับตอนแรกว่าจะยกไป tier B แต่ว่ารู้สึกว่าหนักไปหน่อยมันยังพอที่จะเห็นการใช้งานได้ดีอยู่บ้างเองก็เลยยกอยู่ใน tier ระดับ A ก็พอแล้วนั่นเองนะครับถัดมาผมสำหรับรอนการบิน Ranger ตัวนี้ต้องบอกตามตรงว่าก็ดีอยู่นะสำหรับ skill เปลี่ยนโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่บางทีตัวบินมันมาเยอะเนี่ยถ้าตีรัวๆเนี่ยมันก็ตี cri หมู่ได้อะไรประมาณนี้และ Ranger ตัวนี้เป็นสายว่องไวด้วยนั่นเองนะครับและแถม skill ที่สองครับผมสามารถ stun ตัวบินได้ถ่วงเวลาได้ค่อนข้างที่จะดี แม้จะไม่เหมือน skill ผลักก็ตามแต่แต่ว่าการ stun ของมันเนี่ยผมว่าก็โอเคเหมือนกันในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับและตัวมันเนี่ยเมื่อตายไปผมก็สามารถฟื้นพลังกลับมาได้เองและตัวนี้อาจจะไม่ได้ตีรุนแรงมากมายนักอาจจะเหมาะสมกับตีตัวเรนเจอร์บินธาตุแสงเท่านั้นเองครับเหมือนกับตัวของแซลลี่หิมะนั่นเองนะครับผมทำให้ตัวนี้อาจจะไม่ได้รับความนิยมอะไรมากมายนักเท่านั้นเองนะครับเนื่องมาจากว่าไม่มี combo อะไรต่างๆนานาช่วยกับภาคพื้นด้วยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วรอนการบินผมคงยกยอดอยู่ให้ใน tier เรนเจอร์ระดับ B แล้วกันเนาะมันตีเรนเจอร์เฉพาะทางไปหน่อยต้องเป็นแสงบินถ้าไม่ใช่แสงบินเนี่ยตีไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ด้วยนะครับในตัวมันเนี่ยและแถมตัวมันเนี่ยเป็นเรนเจอร์แสงมืดถือว่าปั้นยากด้วยไปใช้พวกแซลลี่หมากรุกอาจจะยังดูดีกว่าและใช้งานง่ายกว่าและมันโหดด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับถัดมาผมสำหรับตัวแซลลี่นาฬิกาปู่ตัวชนสายพลังธาตุมืดตัวนี้บอกเลยว่า skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเหมือนกับตัวของมูเบสบอลแล้วก็บาสคิโยมิเลยก็ว่าได้ทั้งสอง skill เลยนั่นเองเนาะแต่ตัวนี้มันค่อยสมกับเป็นสายพลังหน่อยนั่นเองผมถือว่าถึกมากๆเลยครับปัจจุบันก็โดน nerf ลงไปในระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ยังถึกมากๆเลยเพราะว่ามันมีร่างเก้าดาวด้วย status มันก็จะ up เพิ่มมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยและแถมแร่ธาตุเรนเจอร์เป็นมิตรเหมือนกับเจสสิก้าแสงเลยก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆเท่านั้นเองทำให้การใช้งานของมันเนี่ยก็ใส่เกียร์ค่อนข้างที่จะง่ายนะผมเหมาะกับทีมมือใหม่ที่กำลังค้นหาสายพลังอยู่ด้วยนั่นเองนะครับและแถม combo ความสามารถมี combo ตัวหนึ่งที่เป็น meta ในปัจจุบันด้วยและ combo ความสามารถในร่างเก้าดาวนั้นยังมีหยุดห้าวิให้เราเลือกด้วยที่เป็น meta ที่โหดที่สุดในปัจจุบันและแถมถ้าไม่ได้ก็ยังมีร่างโคลนให้เราเลือกมีโอกาสที่จะใช้งานได้ดีทั้งสองอันเลยนั่นเองครับผมและแถมการเคลื่อนที่มันเร็วมากๆด้วยครับปัจจุบันก็ยังคงติด meta กันยาวๆนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วครับนาฬิกาปู่คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะก็อยู่ใน tier list ระดับ meta เราคงรู้ๆกันอยู่นั่นเองนะครับถัดมาครับผมไวเชฟซูชิเรนเจอร์ตัวนี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็นเรนเจอร์ที่ตัวเกมออกมาเพื่อเอามาฆ่าเรนเจอร์ธาตุแสงสายพลังโดยเฉพาะเลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้เวลาตี damage skill ลงไปพวกสายพลังต่างๆที่ยืนกองหน้าค่าต้า skill จะไร้ผลนั่นเองครับผมซึ่งมีโอกาสติดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าหากความสามารถนี้ติดปุ๊บซัดเปรี้ยงเดียวไปตัวเรนเจอร์สายพลังเราแม้จะมี buff เกาะเลือดอยู่ทีเดียวก็บินได้เช่นเดียวกันครับถือว่ารุนแรงมากๆเลยครับผมแถมความสามารถเก้าดาวครับผมยังมีร่างโคลนอีกด้วยโอ้โหและแถมตัวมันเนี่ยสอง skill ผมเป็น damage ทั้งสอง skill เลยด้วยนะครับ skill หนึ่งมี stun บวก damage แต่ไม่มีทะลุตะ skill หนึ่งมีทะลุตะและบวก damage และลดพื้นที่จะใช้ทักษะของศัตรูทำให้เรนเจอร์โดยรวมตัวนี้บอกได้เลยว่าใช้งานได้ดีมากในระดับหนึ่งเลยนั่นเองและยิ่งถ้าหากตัวมันเดียใส่อัปเกรดท่าด้วยโอ้โหการันตีครับผมหนึ่งดอกตัวชนตายทันทีครับผมนะแต่เสียดายครับตัวนี้ข้อเสียและจุดอ่อนของมันหลักๆจุดเดียวเลยครับผมก็คือตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยครับแม้มันจะยืนอยู่ที่จุด ส ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่อย่าลืมว่าปัจจุบันมีเรนเจอร์ข้ามกลุ่มหลังอะไรต่างๆมากมาย มี buff เพิ่มความกว้างของ skill อะไรต่างๆมากมายทำให้เรนเจอร์ตัวนี้อาจจะยืนได้ไม่ได้นานมากมายนัก แต่ยังดีที่มันมีความสามารถบังคับ Last Attack ครับผมพอตายก็สุ่มติดถึง skill ถึงสอง skill นี้ไม่ว่าจะ skill ไหนก็ตามก็ออก damage และในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเรนเจอร์ตัวนี้ที่ไม่ได้รับความนิยมในลีก top ตำนานเนี่ยเนื่องมาจากว่ามันไม่มี combo ความสามารถนั่นเองผมทำให้มันไม่ค่อยเข้ากับทีมสักเท่าไหร่เนาะฉะนั้นแล้วครับไวท์เคฟซูชิผมเลยยกให้อยู่ใน tier เรนเจอร์ระดับ A ไปละกัน เอ๊ะ หรือให้ใน tier ระดับ S ดี จริงๆผมอยากให้อยู่ในระหว่างกึ่งกลางระหว่าง S กับ A นะ แต่ว่ายกให้ S ไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าก็อย่างน้อยมันก็ใช้งานได้ดีมากเลยระดับหนึ่งสำหรับคนที่จะเอามากำจัดตัวสายพลังนั่นเองนะครับ ถัดมาหนุ่มสำหรับซารี่บินคริสต์มาสครับเรนเจอร์ตัวนี้ก็บอกตามตรงว่าออกมาปีแล้วและใช้งานได้ดีมากๆเลย การเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูปีแล้วโอ้โหถือว่าติดดีมากเหมือนกับตัวของเจม่วงที่เป็นตัวบินเลยก็ได้ก็คือไม่มีใครฆ่าตายนอกจากตัวการบินนั่นเองนะผมถือว่าน่ากลัวมากครับตัวนี้เสกแม่นมากๆเลยปกติเราจะไม่ค่อยสังเกต skill ป่วนภาคพื้นเท่าไหร่แต่ตัวนี้ต้องสังเกตครับเพราะว่ามันใช้งานได้ดีมากๆและแถม skill ที่สองผมมี buff เกราะเลือดสี่เท่านะครับแถมเพิ่มความเร็วที่ถึง แปดสิบ เปอร์บินแป๊บเดียวถึงหน้าป้อมผมแถแถมตัวมันมีร่างเก้าดาวด้วยและตัวมันมีร่างคนให้มาด้วยโอ้โหคือแบบไม่รู้จะโหดไปไหนและแถมแร่ธาตุเจอน้อยมากๆครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถือว่าตัวนี้ดีมากๆเลยผม หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย damage มันไม่พอหรือเปล่าตัวมันมีร่างโคนะปล่อยหนึ่งได้ถึงสองชั้นแล้วก็ชดเชยเรื่อง damage ที่ขาดหายไปได้อยู่นั่นเองนะครับและแถมตัวมันเนี่ยเหมือนกับตัวของแซลลี่แม่มดบินเลยก็ได้มีแถม status ค่าหลบ skill ให้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน status ดั้งเดิมของมันด้วยนะปัจจุบันก็ยังคงเห็นการใช้งานเยอะอยู่มากๆเลยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วครับผมสำหรับแซลลี่บินตัวนี้ผมยกให้เป็นตัวบินระดับ tier S เลยและการถือว่าเก่งมากๆครับผมถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบสำหรับการใช้งานในตัวบินนั่นเองนะครับถัดมาผมสำหรับ ซาลี่พิชเชอร์ปัจจุบันก็อย่างที่เคยรีวิวกันไปนกใครยังไม่ดูสามารถไปดูรีวิวก็ได้ตัวนี้มันดีจุดเด่นเข้ามาเลยก็คือแร่มันน้อยผมแล้วก็ตัวมันเนี่ยมีทั้ง stun และบวกกระเด็นถอยหลังและมี damage ด้วยแต่เสียดายไม่มีทะลุตัดแต่ว่าตัวมันแม่นในระดับหนึ่งเลยนะครับสามารถที่จะ stun และกระเด็นถอยหลังโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีทะลุตัดก็ได้พอตัวไหนหลุดอมตะปุ๊บตัวนี้ก็คือยิงเข้าอย่างแม่นมากๆเลยนั่นเองนะครับแถมตัวมันยังมี reset skill ช่วยทีมได้อีกด้วยและแถม combo ความสามารถบังคับครับเป็นทางด้านของ last attack นั่นเองนะครับและ combo ความสามารถเปิดครับเป็น combo ตัวหนืดด้วยนั่นเองครับผมและแถมความสามารถเก้าดาวผมมีร่างโคลน plus อีกด้วยครับผมตัวนี้โอ้โหเอาเรื่องจัดๆครับผมทำให้ combo ความสามารถตัวหนืดเนี่ยติดได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนั่นเองครับผมไม่ว่ามองไปทางไหนก็ดีมากๆเลยนั่นเองครับลีกตำนานก็เลยยังคงใช้อยู่หลายๆทีมแต่บางทีมก็เอาออกไปแล้วนะครับผมประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับและทำไมลีกท็อปตำนานถึงต้องเอาเรนเจอร์ตัวนี้ออกเพราะว่าตัวมันเนี่ยจากใจเลยโดน nerf ในเดือนกรกฎาคมคือออกมาเดือนมีนาคมและใช้ประมาณ สี่ห้า เดือนและโดน nerf ทันทีในเรื่องความถึกถือว่า บางลงไปแบบบางมากๆแทบใช้งานไม่ได้เลยนะผมสำหรับร่าง Hyper Max ฉะนั้นแล้วตัวตัวนี้เลยมีเงื่อนไขในการใช้งานครับถ้าจะให้มันใช้งานได้ดีเนี่ยต้องปั้นเก้าดาว max เท่านั้นนะผมและก็ถ้าจะดีสุดๆเนี่ยต้องมีทางด้านของดาบไกรทองช่วยมันครับทำให้ damage มันค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยและออกค่อนข้างที่จะถี่ปล่อยตัวค่อนข้างที่จะไวด้วยนั่นเองครับและถ้ามีอัปเกรดธาตุด้วยก็จะยิ่งเสริมให้ตัวมันเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วซารีเพเชอร์ตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวมันเก่งระดับ meta ใช่ไหมตอบได้เลยว่าใช่ครับผมแต่ว่าจะให้อยู่ tier ระดับ meta คงไม่ไหวผมคงยกให้เป็นระดับ tier S ก็พอแล้วเพราะว่ามันโดน nerf ลงมาการใช้งานมันต้องมีเงื่อนไข ถ้าจะให้มันเก่งมากๆเลยจะต้องเป็นเก้าดาว max จะต้องมีดาบไกรทองมีอัปเกรดธาตุด้วยก็ดีก็เลยถือว่าเป็นเงื่อนไขในการใช้งานมันก็เลยไปแตะไม่ถึง tier ระดับ เอส เอส แต่ว่าสามารถกลับเข้า tier ระดับ meta ได้อยู่เสมอนั่นเองนะครับลำดับถัดมาสำหรับโคนี่เบอร์รี่โซดาหรือโคนี่แชมเปญร่าง เอ็น เอฟ ที เนี่ยตัวนี้บอกเรื่องเหมือนแชมเปญทุกประการครับผมแต่ข้อดีมันเลยคือมีร่างโคลนในตัวครับผมและแถมมันมีความสามารถ hyper ทำให้ต้า skill ของ Ranger ธาตุมืดธาตุเดียวกันนั้นธาตุเสมอทางกันนั้นไร้ผลนั่นเองเวลาตีธาตุมืดปุ๊บตุ้มเดียวต้า skill ถ้าไม่มีก็คือดอกเดียวก็อาจจะไม่ตายแหละเพราะว่ามันเป็นธาตุเสมอทางกันแต่ว่าการกระเด็นรัวๆของมันนั้นทำให้มันปั่นป่วนอย่างมากนั่นเองสำหรับ skill damage skill นี้ของมันก็คือการเด็นกันรัวๆครับเพราะว่า cooldown skill ของมันครับผมอยู่ที่เพียงแค่หกวิเท่านั้นเองนะและปัจจุบันยิ่งมี Ranger reset skill บอกได้เลยว่าโอ้โหยิงกันยับยับนะผมน่ากลัวมากครับ Ranger ตัวนี้และแถมมันเคลื่อนที่เร็วมากๆด้วยนะครับแต่เสียดายครับตัวนี้มันหาได้แค่ห้าร้อยห้าสิบตัวในเกมเท่านั้นนะครับผมมันก็เลยอาจจะไม่ได้มีกันทุกคนแถมและท่า Ranger ก็จะเยอะหน่อยนะครับใครใช้งานต้องมีเกียร์ดีนิดนึงนะครับและตัวมันเนี่ยถ้าจะใช้งานให้ดีก็บอกได้เลยว่าต้องมีดาบไกลทองบวกกับอัปเกรดธาตุก็จะดีสุดๆไปเลยนะผมและปั้นการดาว max ได้ก็จะดีมากๆและใช้ last attack นี่โหดและโกงมากครับผมโดนดันชิดหน้าป้อมอย่างกับบาวไมกลได้อย่างรวดเร็วมากครับใช้งานตัวนี้นะครับผมแถม damage skill ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยทำให้ Ranger ตัวนี้ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับคนที่มีและไม่มีหรือไม่มีนี่คือไปเฟ้นหาแลกเปลี่ยน เอ็น เอฟ ที มาเข้าใน ไอ ดี ตัวเองเลยก็ได้ผมก็เลยจัดให้ตัวโคนี่เบบี้โซดาตัวนี้อยู่ใน tier ระดับ meta นั่นเองนะครับถือว่าโกงมากๆเลยครับใครมีก็คือหยิบมาใช้กันทุกคนเลยครับไม่สามารถเอาหลุดจากทีมเลยนั่นเองนะผมถัดมาผมสำหรับมูลหุ่นไล่กาตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหการใช้งานของมันก็ดูเหมือนจะเก่งนะตอนแรกแต่พอใช้ไปใช้มามันก็ยังคงเป็นมูลอยู่ดีมูลตัวไหนออกมาของเรนเจอร์แสงมืดนี่ไม่มีตัวไหนเก่งกาจสักเท่าไหร่เลยสักตัวนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ยังดีพอจะใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับเนื่องมาจากว่าตัวมันเนี่ย buff ก็ถือว่ามีฮิวเลือดติดตัวก็โอเคนะครับแล้วก็ skill รำรำเนี่ยติดค่อนข้างที่จะไวนะผมก็คือแค่เตะลูกเตะออกไปนิดเดียวเท่านั้นเองมันก็ติดลำนำทันทีผมถือว่าติด skill ค่อนข้างที่จะเร็วและแถมมันมี stun สามวิด้วยก็ stun ไม่ได้มากมายเลยนะแต่ก็ยังพอ ช่วยได้นะครับผมถือว่าชดเชยการที่มารำนำได้ทีละหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมและแถมว่า combo ความสามารถบังคับเป็นร่างโคลนแล้วก็ความสามารถ hyper ก็เป็นโคลนเพื่อนด้วยนั่นเองนะสามารถเรียกเพื่อนออกมาแต่เสียดายครับที่โคลนเพื่อนออกมาเนี่ยมันมีเงื่อนไขการใช้งานว่าถ้าเราเรียกเพื่อนออกมาเนี่ยตัวเพื่อนที่เรียกจาก combo ความสามารถนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ combo ตัดแร่หรือ combo ตัวอื่นหรือ combo ความสามารถ hyper อื่นๆได้เลยนั่นเองนะครับทำให้ Ranger ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากในทีมตั้งรับนะผมเพราะว่าไม่มี combo ช่วยกับเพื่อนในทีมสักเท่าไหร่เนาะและความสามารถก็เราที่เราเลือกดีๆเนี่ยก็เป็น Last Attack หรือว่าเป็นพลีชีพสองนั่นเองครับผมที่ดีที่สุดเนาะหลักๆก็หนึ่งในสองอันนี้นั่นเองนะครับและตัวมันเนี่ยยังยืนอยู่ในจุดสามร้อยแปดสิบก็ถือว่ายืนไกลในระดับหนึ่งแต่ว่าอย่าลืมนะครับปัจจุบันเนี่ย damage ถ้าแสงบาวร็อกอะไรพวกนี้หรือ damage ตัว combo ต่างๆมีข้ามกลุ่มหลังเนี่ยตัวมันก็โดนรับ damage อยู่ตัวมันก็ไม่ได้ถึกทนอะไรมากมายนักเป็นสายพิษมันก็จะแอบบางๆหน่อยค่อนข้างที่จะตายง่ายนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วมูลหุ่นไล่กาเนี่ยผมเลยยกยอดให้เป็น Ranger ระดับ tier A และกันไปไม่ถึง tier ระดับ S เพราะว่าความตายง่ายของมันแล้วก็ใช้ในเกมรับไม่ได้ใช้ได้แค่เกมบุกด้วยนั่นเองนะครับแถม skill ลำๆก็ติดได้ทีละตัวและก็ stun ก็ติดได้แค่สามวิถ้าจะใช้ stun จริงๆไปใช้ Ranger ตัวอื่นจะดีกว่าหรือเปล่าจะมาใช้แค่คนเพื่อนอาจจะไปใช้ทาเคมิจิตัวโครโบอื่นจะดีกว่าไหมถัดมามูลดุริยาง เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่ามันก็คือมูลดุริยางแหละไม่มีอะไรพิเศษนอกจากร่างโคลนที่เพิ่มขึ้นมาโนบวกกับความสามารถเก้าดาวที่มีฟื้นพลังนั่นเองแถมแร่ก็ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เยอะมากๆของการใช้งานของมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมูลดุริยางเลย skill ก็เหมือนเดิมครับ skill หนึ่ง buff อมตะวิ่งไวอีก skill หนึ่งก็ heal เลือดไม่มีแดมง damage อะไรเลยถือว่าเป็นตัวยืนชนเฉยๆเน้นเสริม buff heal เลือด buff ให้เพื่อนถึกยืนนานๆมากกว่านั่นเองครับผมทำให้ Ranger ตัวนี้ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็เลยยกให้ตัวอย่างมูลดุริยางเนี่ยอยู่ใน tier Ranger ระดับ A ละกันเพราะอย่างน้อยมันก็ combo ความสามารถได้จะให้ยกไปอยู่ tier ระดับ B ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับก็ยังพอที่จะหยิบมาใช้งานได้บ้างเหมือนกับมูลดุริยางปกติเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าใส่เกียร์ยากหน่อยเนาะเพราะว่าแร่มันเยอะนิดนึงนั่นเองนะครับถัดมาสำหรับบาวยมโทตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหการใช้งานของมันดีมากๆเลยนั่นเองเนาะหลักๆจุดเด่นของมันเลยครับผมก็คือการใบ้นั่นเองเนาะใน skill ใบ้ของมัน skill ที่หนึ่งนั่นเองนะครับแถมมีอัญเชิญวิญญาณปีศาจออกมายืนเฉยๆด้วยและวิญญาณเนี่ยตัวมันเพิ่งออกมาใหม่ครับมันก็จะถึกมากเป็นพิเศษในระดับหนึ่งเลยอาจจะไม่ได้ถึกจ๋ามากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็ถึกมากพอที่จะยืนค้ำได้ประมาณหนึ่งเลยนั่นเองครับผมถ่วงเวลาให้ทีมเราเนี่ยวิ่งมาเติมทีมได้ทันนั่นเองนะครับและแถม skill ใบ้ของมันเนี่ยบางทีมันยังมีแอบตีไกลกว้างไปถึง ห้าหกร้อย จุดก็มีครับแต่ไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังนะเพราะว่าตัวกองหน้าก็มีโดนอยู่เหมือนกันไม่ได้ข้ามหลังแต่อย่างใดสำหรับผมเรียกว่ามีบางจังหวะตีไกลและกันใครจะเรียกข้ามหลังอะไรก็แล้วแต่คนกันไปแต่ของผมเรียกว่าตีไกลและตัวมันเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าไม่ได้ buff หน้าป้อมด้วยครับทำให้เข้ากับ barrier สมบูรณ์แบบมากครับพอปล่อยมาปุ๊บและทีมเราอย่างเช่นพวกนาฬิกาปูวานบิทอะไรเงี้ย buff วิ่งไวให้ตัวมาปุ๊บมันก็จะวิ่งจูดไปกินตำแหน่งพื้นที่ค้ำให้เราแป๊บหนึ่งได้ครับเพราะว่า barrier สมบูรณ์แบบมันทำให้มันไม่ได้รับ damage และมันไม่ตายเป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกันถือว่ากินพื้นที่ได้ดีมากๆเลยครับสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ และแถมตัวมันครับยังมี combo ความสามารถตัดแร่ด้วยและแถม combo ความสามารถเก้าดาวมันมีร่างโคลนด้วยโอ้โหถ้าปล่อยร่างโคลนมันนี่ติดได้ดีเลยครับสำหรับ combo ตัดแร่ผมแต่ตัวนี้ก็มีข้อเสียมันก็คือตัวมันเนี่ยเป็นสายพลังแท้ๆแต่ไม่ได้ถึกมากมายอะไรนักครับผมทำให้การใช้งานมันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ในระดับหนึ่งนั่นเองไม่ได้แข็งแกร่งแบบสุดจัดจ๋าอะไรมากมายนักนะครับทำให้ตัวบาวยมทูตเนี่ยผมเลยยกให้อยู่ใน tier Ranger ระดับ S กันยังไปไม่ถึง Ranger ระดับ เอส เอส Meta เนอะก็จริงๆอยู่ก้ำกึ่งแหละ ถ้า combo ตัดแร่มันโหดมันก็กลับมาติด meta ทันทีก็คือขึ้นไปอยู่ใน tier ระดับ เอส เอส ทันทีเหมือนกันก็คือเป็น Ranger ที่มีเงื่อนไขในการใช้งานเนอะเนื่องมาจากว่าตัวมันเนี่ยเอามาใช้เป็นตัวแท้งหลักๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับถัดมาตัวของเจสสิก้าอาเทนาร่าง เอ็น เอฟ ที ของตัวนี้ก็บอกตามตรงว่าไม่ค่อยมีอะไรดีสักเท่าไหร่ มันก็คือตัวของเจสสิก้าอาเทนาเลยก็ได้ทุก skill เลยครับ เหมือนกันเลยความสามารถ combo อะไรก็เหมือนกันยกเว้น อันนี้ครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือลดค่าความเสียหายของขีปนาวุธซึ่งไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ และความสามารถเก้าดาวก็ไม่ค่อยมีดีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากฟื้นพลังโน้ตที่พอดูดีอยู่บ้างก็เลย การใช้งานอาจจะไม่ได้ดีมากมายนะแถมแร่ก็เยอะอีกด้วยครับผมถ้านั้นแล้วครับเจสสิก้า เอ็น เอฟ ที ผมก็เลยยกยอดอยู่ให้ใน Ranger ระดับ tier B เลยละกันเนาะตอนแรกว่าจะให้อยู่ในระดับ A ก็การใช้งานของมันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ไม่มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่เลยสำหรับ Ranger นี้ผมก็เลยยกให้อยู่ใน tier ระดับพอใช้งานได้ก็พอแล้วนั่นเองนะครับ และตัวสุดท้าย The Last One นะผมนั่นก็คือบอสเขียนพู่กันล่าสุดนี่ครับเป็นสายไหวพริบธาตุมืดตัวนี้ก็อย่างที่รีวิวไปตอนต้นเดือนผมบอกเลยว่าเป็นตัวการบินที่อะไรก็ไม่รู้เก๊ๆกังๆยังไงรู้ตีตัวบินนี่บอกกันตามตรงว่าโอ้โหถ้าท่าเสมอทางกันเนี่ยตีกันเป็นวันนะผมแถม skill buff ก็ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ค่อยมีดีอะไรสักเท่าไหร่แล้วช่วยทีมภาคพื้นได้แค่ buff heal เลือดสี่สิบเปอร์ตัวอื่นในทีมเราก็มี buff heal เลือดอยู่แล้วฉะนั้น skill นี้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์กับภาคพื้นสักเท่าไหร่นะครับและ skill ที่สองที่เราสนใจกันในการตี Ranger ตัวบินเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าถ้าตีตัวธาตุเสมอทางกันเนี่ยไม่ว่าจะธาตุมืดหรือธาตุไฟธาตุไม้ธาตุน้ำเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยตีแรงสักเท่าไหร่ตีแล้วไม่ค่อยตายสักเท่าไหร่แต่ถ้าตีธาตุแสงบอกเลยว่าสองทีก็บินเหมือนกันครับผมเอามาเคาน์เตอร์ตัวธาตุแสงโดยเฉพาะเลยเหมือนกับ Ranger ธาตุมืดตัวการบินตัวอื่นอย่างเช่นรอนการบินหรือว่าซาเล่หิมะก็ตามแต่ผมทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะมีเงื่อนไขจำกัดในการใช้งานคือตีเฉพาะตัวบินธาตุแสงได้ดีเท่านั้นเองตัวอื่นนี่ไม่ค่อยไหวไม่ค่อย work ผมไปใช้พวกซารี่หมากรุกจะดีกว่านั่นเองนะครับแต่ยังดีตัวมันเนี่ยมีคนเพื่อนผมก็ยังพอช่วยเสริมจากการที่ตัวมันเนี่ย skill damage ไม่ค่อยรุนแรงมากมายนะกับธาตุที่ไม่ใช่ธาตุชนะทางนั่นเองนะครับผมและก็ความสามารถเก้าดาวครับอย่างน้อยพอตายเนี่ยมันก็ลากตัวศัตรูไปตายด้วยนั่นเองครับหรือบางคนอาจจะเลือก light attack ก็ได้เช่นเดียวกันผมทำให้ตัวมันเนี่ยดูครึ่งกลางเนอะเอามาใช้เพื่อเคาน์เตอร์ตัว บินธาตุแสงโดยเฉพาะเท่านั้นนั่นเองครับผมแล้วก็ตัวมันเนี่ยอาจจะยืนได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ยืนถึกจ๋าอะไรมากมายนะก็พอใช้งานได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับทำให้เรนเจอร์อย่างบอสกันบินตัวนี้ผมเลยยกย่อนให้เป็นเรนเจอร์ใน tier ระดับ A ละกันนะอย่างน้อยมันมีคนเพื่อนก็ดูดีกว่าซารี่หิมะนิดนึงแล้วกันแล้วก็ status มันใหม่กว่าเนอะก็พอที่จะใช้งานได้อยู่บ้างครับผมจริงๆแล้วอยากจะให้อยู่ใน tier B ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันมีร่างเก้าดาวก็คงตีแรงมากขึ้นกว่าซารี่หิมะนั่นเองนะครับก็เลยยกให้อยู่ใน tier ระดับ A แล้วก็ตีตัวบินธาตุแสงนี่ค่อนข้างจะแรงมากสองทีตายเลยแต่ซารี่หิมะนี่ตีตัวบินธาตุแสงปัจจุบันก็ตีแรงแหละแต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับสองทีตายก็ต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะตัวนี้ก็เลยอาจจะดูดีกว่านิดนึงก็เลยยกให้อยู่ใน tier ระดับ A แล้วกันบางคนอาจจะให้อยู่ใน tier B ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับฉะนั้นแล้วเรนเจอร์ tier list ธาตุมืดทั้งหมดของตัวเกมก็จัดออกมาในรูปลักษณะตารางประมาณนี้นั่นเองนะครับอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมโดยเฉพาะเลยนะครับใครคิดเห็นต่างอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกและสำหรับการจัด tier list มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมมาจัด tier list เรนเจอร์ธาตุมืดสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย